สวัสดีครับ วันนี้ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งกับรายการรถราคานะครับ EP ที่ สิบสี่ นั่นเองสำหรับวันนี้นะครับคันที่ผมจะเอามาให้ดูนะครับก่อนราคาออกคันนี้นะ คือตัว เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งของฝั่งโตโยต้าบ้างนะครับ ก็ตื่นเต้นมากเลยนานๆจะเข้ามาทีครับสำหรับเจ้าคันนี้เลยนี่เลย TOYOTA VELOZ นะครับ หนึ่งจุดห้า PREMIUM ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับลูกค้าสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นตัวพิเศษด้วยฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของทาง โตโยต้านะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ได้ความพิเศษมาเต็มที่เลยดีไซน์สวยงามนะครับ ตัวเจ็ดที่นั่งนั่งได้สบายทุกที่นั่งเลยสำหรับคันนี้นะครับ ก็เรามาดูรูปโฉมด้านนอกกันก่อนนะครับนะเริ่มจากไฟด้านหน้าของเขาเลยนะครับ ไฟด้านหน้าของเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แบบนี้มี daylight ให้ด้วยนะ ไฟตัดหมอกมาครบนะครับ กระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้ารูปแบบว่าคล้ายๆเหมือนรังผึ้งเนาะแล้วก็ตัวโลโก้โตโยต้าของเขาก็สวยงามนะครับลูกค้าดูเป็นพรีเมียมนะ เอ็ม พี วี แบบพรีเมียมขึ้นมาเลยนะครับ ด้านข้างสวยงามมากๆเลย เนี่ยตัวรถเขาจะเป็นแบบว่ามีเส้นสายของตัวรถนะ มี volume ของตัวรถทำให้ เออ นะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แม็กข้างๆของเขาเป็นแม็กสี two-tone นะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วไปเลยทีเดียวนะครับ ยางใหญ่ๆนะ ปีใหม่ๆนะลูกค้า ก็ใช้งานได้อีกหลายปี ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้เก็บงานคาสปาอะไรเลยนะครับ แล้วก็ราคายังไม่ออกด้วยนะ แต่ว่าตัวนี้เราก็อยากเอาให้มาดูก่อนสำหรับใครที่กำลังหารถประเภทนี้นะครับนะอ่ะกระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับสวยๆเลย นะ เดี๋ยวเราดูตัวพวกฟงพวกฟิล์มให้นะ แล้วก็มือจับสวยงามนะครับ มีกาบด้านข้างสวยๆแบบนี้ด้วย อืมก็เป็นทรงรถแบบว่ายาวๆไซส์คล้ายๆ แบบพวก Xpander อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่า ดีไซน์มาเขาเอามาสู้ได้ดีนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะ ด้านหลังมอมแมมนิดนึงนะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับลูกค้านะ นี่ดวงไฟนะ เชื่อมต่อกันเลยนะ นี่ แบบนี้นะครับรูปค่อนข้างโอเคเลยนะ แล้วก็มีสารักเวลอสตรงนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีอยู่แล้วหน้าจอกล้องส่องถอยนะ แล้วก็ park sensor ด้านหลังสองจุดนะครับ เปิดท้ายหน่อยดีกว่า นี่ พื้นที่เก็บของก็จะมีแค่นี้นะ น้อยมากลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าลูกค้าพับเบาะนะ เนื่องจากเขาเป็นตัวเจ็ดที่นั่งค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับ ก็สามารถพับเบาะเพิ่มพื้นที่เก็บของได้นะลูกค้าแบบนี้นะครับ นะ ก็คุ้นๆนะเหมือน Xpander อีกแล้วทำไมเหมือนจังเลย นะเขาว่าเขาเป็นรูปทรงรถประเภทเดียวกันคือ เอ็ม พี วี นะครับ เออ ส่วนรถของเรานะครับลูกค้านะรับประกันนะครับรถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับรถเกรด A คันประกันสภาพมาให้แล้วนะจ๊ะก็มีรายงานการตรวจสภาพให้ลูกค้าชมทุกคันด้วยนะครับ ก็คันนี้ราคายังไม่ออกอดใจรออีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูภายในกันไหมว่าออปชั่นเป็นไงบ้างไป เอาละครับมาถึงภายในของเจ้า Veloz คันนี้แล้วนะครับ ก็ภายในค่อนข้างสวยงามเลยนะ อย่างที่บอกว่าเขาเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นดีไซน์ของเขานี่ค่อนข้างจะล้ำยุคล้ำสมัยมากๆเลยนะครับ ดีไซน์ด้านในเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสีดำหมดเลยเนาะแล้วก็ตัดด้วยสีครีมสีเบจนะครับ ถือว่าสวยงามนะ มันจะออกเป็นสีเบจที่ดูขาวกว่าปกตินิดนึงลูกค้านะทำให้รู้สึกว่าเออมันคล้ายๆสีขาวเหมือนกัน นะครับ มาภายในสวยงามจริงนะครับ แล้วก็ออปชันที่เขาให้มาก็ค่อนข้างดีนะครับ เริ่มจากตัวเบาะกันเลย ตัวเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะลูกครึ่งนะครับ ไทยอเมริกันนะประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็คือลูกครึ่งนะลูกค้าก็คือเป็นเบาะผ้าแล้วก็เบาะหนังนะครับ ผสมกันนะก็ได้ความรู้สึกแปลกใหม่อีกอย่างหนึ่งนะนะธรรมดามันจะแบบถ้ามันจะแข็งก็แข็งไปเลยใช่ไหมถ้าจะนิ่มก็นิ่มไปเลยแต่นี้มันมีทั้งทั้งส่วนที่นิ่มและส่วนที่แข็งนะครับเออโอเค แปลกใหม่ดีนะครับพวงมาลัย power multi function นะครับ แน่นอนมี cruise control เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุต่างๆนะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกได้ เพราะฉะนั้นคันนี้มีบลูทูธเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ เลขไมล์น้อยด้วย หกหมื่นหกพัน โลลูกค้านะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ หน้าจอให้มาอย่างสวยเลยลูกค้านี่นะ ให้มาอย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็ ดูดิภาพนะครับคมชัดมากๆนะ ก็สามารถเชื่อมต่อวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆนะครับ รับสายโทรเข้าโทรออกนะ มีเชื่อม เอ ยู เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ นะนะครับ กล้องส่องถอยพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีมาให้ เพราะฉะนั้นตอบโจทย์แน่นอนสำหรับใครที่ถอยรถเข้าซองอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยแม่นนะครับอย่างนี้มีมาให้นะ ก็ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะลูกค้าตัวเกียร์ก็สวยงาม เกียร์เกียร์ออโต้แบบ Tiptronic นะลูกค้านะครับ ก็มีบวกและลบแบบนี้นะครับ สามารถทดเกียร์ขับมันๆได้นะ มีตัว เบรกโฮนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีครบ และที่สำคัญนี่มีนี่ด้วยด้วย Wireless Charger นะครับ ก็ นะ แบบนี้แล้วเขาไม่ใช้สายกันแล้ว เขาใช้ Wireless Charger กันแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างให้มาครบถ้วนเลยในออปชันต่างๆนะครับ นี่พัสดุยังไม่ได้แกะเลย นี่ เห็นไหม นะรถปีใหม่ๆเลยลูกค้าไม่ใช้งานเพียงแค่ หกหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมีเจอมาให้ด้วยนะลูกค้า ตัวนี้เนี่ยอาจจะลบให้ได้นะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ แล้วก็พวกระบบความปลอดภัยจัดมาเต็มๆสำหรับความที่เป็นรถครอบครัวนะจ๊ะลูกค้าเนาะระบบความปลอดภัยก็คือให้มาจัดเต็มเลยนะครับสำหรับรถครอบครัวแบบนี้นะ ด้านหน้าคือนั่งสบายมากนะ ไปดูข้างหลังดีกว่าเห็นว่า มีแอร์ด้านหลังด้วย ไปดูกัน เอ่อมาถึงด้านหลังกันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง เอ่อดู <laughs> ตัวแอร์ด้านหลังของเขาอยู่นะครับ ก็เออเขามีแอร์ให้นะครับ ปรับความแรงเปิดปิดได้เลยนะครับ แต่ผมงงกับการ อ่าปรับ เขาเรียกว่าตำแหน่งแอร์นิดหน่อยนะครับ แต่อันนี้น้องตากล้องบอกมาแล้วว่าเขาจะใช้เพื่อนี่ แอร์มันจะชนนี่แล้วมาเข้านี่ใช่ไหม ใช่ไหมมันก็จะสามารถปรับระดับได้นะลูกค้าแบบนี้ เออนะดีไซน์แปลกใหม่ดีนะครับ ไม่ค่อนข้างไม่เหมือนใครนะครับ ก็ด้านหลังก็คือนั่งสบายนะแอร์เย็นเลยนะครับ แล้วก็มีตัวที่วางแก้วน้ำด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ เสียบ ยู เอส บี ได้สอง port นะลูกค้านะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ พื้นที่กว้างขวางเลยนะครับ แล้วก็ตรงตัวเบาะเนี่ยสามารถใส่คาร์ซีทได้ด้วยนะครับ มี ISOFIX ให้ด้วยนะลูกค้า ใครมีครอบครัวเด็กเล็กเด็กน้อยนั่งได้นะครับ และยังไม่พอตรงนี้ยังมีพื้นที่ด้านหลังอีกสองตัวด้วยนะ ซึ่งผมว่านั่งสบายแน่นอนลูกค้านะ ตัวนี้นะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย นะก็สำหรับใครที่ครอบครัวใหญ่ห้าคนเจ็ดคนนะครับ อยากหารถครอบครัวที่นั่งสบายไปกันได้ทั้งครอบครัวเฮ้ยคันนี้ผมแนะนำนะลูกค้านะ เอ็ม พี วี นะ ตัว TOYOTA VELOZ นะ หนึ่งจุดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดห้า PREMIUM ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เครื่องยนต์กันนิดนึงดีกว่านะครับ ไป มาดูในส่วนห้องเครื่องของเขากันบ้างนะครับ มาด้วยตัวเครื่องยนต์เลยนะ ขนาดใหญ่เลยลูกค้านะครับ ตัว หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ แล้วก็เรามาดูพวกคานต่างๆนะลูกค้าสวยงามนี่ ร่องรอยนะครับ ไม่มีการชนมาเลยลูกค้านะครับ เหลี่ยมคมชัดเช่นเดิมนะ ตรง น็อตฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะ ไม่มีการไขการถอดแต่อย่างใดนะครับ ลูกค้านะ ฝากระโปรงด้านบนก็สวยงาม นี่ รถเดิมๆเลยนะครับ ลูกค้าก็มั่นใจได้เลยนะ ของเรามีการตรวจสภาพให้ด้วยนะ ว่าคันนี้สวยนะครับ สภาพดีไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อเป็นความหลัวกอไมล์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ TOYOTA VELOZ หนึ่งจุดห้า PREMIUM นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ รถเข้าใหม่ของ RegentHome Car สำหรับใครที่กำลังหารถดีไซน์ประมาณนี้นะ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งไปกันได้ทั้งครอบครัวก็ต้องคันนี้เลยนะครับ อย่างที่แจ้งไปคันนี้ยังไม่มีราคานะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจคันนี้สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น แอส ไอ RegentHome Car หรือโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง ก็ได้นะครับลูกค้านะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลดสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทให้เลยทีเดียวนะครับ ก็ add ไลน์มาได้นะครับ สุดท้ายนี้นะก็ขอฝากลูกค้าครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง Channel ของ RegentHome Car ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมโอมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
ที่นี่ RegentHome Car โชว์รูมรถมือสองอันดับหนึ่งแห่งย่านราชพฤกษ์ ตั้งอยู่ที่ราชพฤกษ์ตลิ่งชัน ซอยปากน้ำกระโจมทอง สิบห้า ที่นี่เต็มไปด้วยรถเกรด A คัดคุณภาพมากมาย นึกถึงรถสวย รถดี มีคุณภาพ ต้องที่ RegentHome Car สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง หรือ แอส ไอ RegentHome Car